ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ลาวอาเซียนเมื่อวานไม่รอดเนาะ บ่เหลือ <laughs> วันนี้มา อ่าปะมาซ่อมให้มาซ่อมให้นะคะ วันนี้มาซ่อมให้นะ วันเธอมาเธอก็มามานะ วันเธอไม่มาเธอก็ไม่มานะฮะ ทุกคนวันนี้ก็คือลงให้ปกตินะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ลงให้นะคะ จะเป็นอยู่ในกลุ่มนะ หนูบอกเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดินทางนะคะ หน่อยก็เหมือนกันลงให้ไม่ได้นะคะ แต่ก็จะลงในกลุ่มปกติ เพราะว่าเดินทางไปต่อจวแล้วนะคะพรุ่งนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ยังไงดี ยังไงดี อ่า นี่นะคะสำหรับสามตัว เน้นอะไรเอ่ย ค่ะ เน้นเท่านี้ค่ะ เน้นเท่านี้ค่ะ ชุดสอง สามเก้า อืม นะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองนะคะทุกคน ลาวอาเซียน ประมาณนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ